แล้วมันมีท่านั่นล่ะ เพื่อนกูไปแม่ ที่ท่านเดียวให้มันขวมเลย เห็นขวมอย่างเดียว
แม่นครับ เพราะว่าบ่ให้มันล้อ ไอ้ล้อมันบ่นั่น
เพราะว่าล็อก ล็อก พวงมาลัยล็อกแล้ว
บ่ค่อยว่าบอกให้มัน เขาบ่เหยียบคลัตช์มันบ่
เอาตั้งรถหนีจากนี่เลย ได้รถไปใกล้
ไม่ติดไฟเป็นแบบนี้นะ
ไฟ ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดถนนแหม
แม่นครับ
ไม่เห็นมาไง
เหยียบไวๆ ไม่เห็นหรอก
รับแล้ว นี่รับแล้ว
รับแล้ว รับแล้ว โอ้ เรียบร้อยกูบัดนี้
เออ มันไป
ดีละ ดีละ
ไฟก็บ่เฮ็ดให้เขา ไฟมาๆ เขาบ่ติด
แบบใดอีก
ครับ เบิดขึ้นกันแล้ว เป็นจังซี่
มันมีคนบ่ครับ เห็นบ่มีเห็นบ่
บ่มี
ถืกรถคันใดบ่นั่น
บ่แม่นคันใดครับ รถ คันใดบ้านผมงงเลย
โอ้ย
เพราะว่ามันต้องเสียหลักกับคันรถเก๋งคันนี้แน่นอน
น่าจะครับ บ่ มันคันเร่งค้างบ่ หรือจั่งใด
แม่น คันเร่งค้าง
คันเร่งค้าง เจ้าของเขาเอารถโดดลงมาบ่
แม่น เจ้าของโดดลงมา
โอ้ ตาย ตาย ตาย
นั่นน่ะรถเก๋ง
โดดขึ้นไปดับเครื่องก็บ่ได้
แม่น
เราก็ บ่ไป อันนั้นนะ ปิดก็บ่ได้อันบ่ครับ ปิด
เสียหลักกับรถเก๋ง คนขับออกไปทางอื่นแล้ว
บ่ปิดสวิตช์ก็บ่ได้ เรียบร้อยวะนี่ ตอนแรกนึกว่าแม่นเมายา
อ๋อ เสียหลัก
อ๋อ เริ่มอ่อนลงแล้ว เริ่มจะห่างแล้ว ยางแตกแล้ว เอา โอ้ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้น็อกแล้ว ถ้าบ่นอนข้างเนาะ ถ้านอนข้างนี่ก็คือเรียบร้อยอยู่นี่
เสียหลักกับรถเก๋ง
โอ้ย ตาย รถผู้ใดล่ะ บ่แม่นรถมาทาสีนี่บ่ครับ อ๋อ มันบอด โอ้ ไปว่าได้คันแล้วเนี่ย <laughs> ติดยาวเลยนี่
ว่าผมฟังดีอยู่ เอ้า เอ้า อีหยังวะ อยู่เนี่ยมันหลุมมาเลยว่ะ เอ้า
รถผมเคย
ตีน้ำมันนี่เนี่ยหนามันตีน้ำมันนี่มันอาจ
เกียร์ล็อกบ่ครับเกียร์ล็อกบ่ แม่นบ่ครับเกียร์ล็อกบ่ครับ
ครับเกียร์ล็อกกัน
เห็นเขาว่าเกียร์มันล็อกแม่นบ่ครับ
เขาเกียร์ไว้นะครับ
พี่เพิ่นเข้าเกียร์ถอยไว้เพื่อว่าให้รถไหล
ครับครับ
เราก็เปิดไฟ
อ๋อครับครับ
ไฟหมากนี่ไว้
ครับ
พอมันมาชนปุ๊บมันก็เหมือนกับกระตุกรถอ่ะ
ครับครับ
กระตุกให้ติดนะครับพอกระตุกขึ้นมาไปเลย
ครับ อืม
เพราะคันมันบ่ดับมันสิหมุนอยู่หันเลยนะ
อ๋อครับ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 
มันดับอีก กระจอดท่าเก่าเลยนี่
ครับ
อาจสิแม่น
นะครับ
เกียร์รถเก๋ง
แต่ช่วงนั้นเขาได้ยินเสียงบ่ครับ
เกียร์มันเป็นหยังที่สิใส่เกียร์ไว้
เออ
เอาได้ยิน
ได้ยินแต่เสียงบ่ครับคุณแม่
ได้ยินแต่เสียงบ่ค่อยก็ออกมาเห็นแต่ทวนรถ
โอ้
บัดนี้เห็นแต่รถไงหันไปหันมา
ครับ ครับ
เพราะนั่นแล้ว
อ้วนนี่กินแล้ว
จากว่ารถเก๋งค่อยว่ารถคันนั้นไปตำพุ่นน่ะมองอัน
อืม
ท่องเที่ยวเล่นกีฬาพุ่นน่ะ
ครับ
มันเป็นรถเก๋ง
โอ้
พ่อมันต้องเหตุการณ์
น่ากลัวเนาะน่ากลัวนะครับเนาะ
เอากับยาน
อืมครับครับ
มันมาจอดอยู่จังหน้าบ้านข่อยตายพอดีรถ
ครับ
มาข่อยเห็นยศแล้วข่อยเห็นยศน้ำมันเราอยู่ รถมาเหยียบนักศึกษาอัน มหาลัยหนองจอกมันบ่ สมอง รถอันนี้มันน่าใช้ไฟอยู่ดอกรถทางหลวงเฮ็ดทางนั่นแหม่จอดมือคือ
บ่ปลอดภัย
แมนแมนไฟหยังก็บ่มีเตือนเลยบ่มีกลวยเกยก็บ่วางเลย
อืม ครับ
วางกับวางใกล้ๆมันจะไม่เห็น
วางที่ท้ายรถแหมรถมาเห็นมันก็โอ้ยตายแล้ว
บ้านเฮานี่ คือเฮ็ดถนนดูเด้อครับเส้นนี้
ก็จังว่านั่นล่ะ
อืม
เฮ็ดหยังกระดอกกระเดีย
ครับ
มีแต่คนมาถามว่าเพิ่นถนนเป็นอิหยังก็เฮ็ดใหม่
ถนนก็ดีๆอยู่
ถนน
คือมาขูด
เออบ่เป็นหลุมเป็นบ่อบ่เป็นหยังเลยรถก็แล่นดีๆเออ
ครับ แล้ววันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยเฮารู้สึกใดครับกับลูกหลานเฮา
โอ้ยบ่ปลอดภัยแล้วเนาะ
ครับ
ใครอยู่มันอยู่ไกลบ้านผมอยู่
อืม
มันมาจอดเฮ็ดอยู่
ถ้ามันมาหมุนอยู่นี่เนี่ยเตียวโอ้ยเขาล้านนี่ตายเลยล่ะ
อืมครับครับ ก็ถือว่าโชคดีเนาะแม่เนาะ ครับ
ข่อยก็นั่ง
อืม
เขาเห็นหนักนะ